สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lucky Republic สาธารณะแห่งความโชคดีกันอีกเช่นเคย และในวันนี้อาโชคดีก็กลับมาพร้อมกับหัวข้อที่น่าสนใจอีกแล้วครับ และก็เป็นตัวละครจากเกมที่เพื่อนๆนั้นทั้งรัก แล้วก็ชื่นชอบเป็นอย่างมากอย่าง gta Series อืม ฟังแค่นี้ก็น่าสนใจแล้วใช่ไหมครับ และหัวข้อที่เราจะมานำเสนอในวันนี้ก็คือ เจ็ด ตัวละครที่มีเสน่ห์มากที่สุดใน gta ครับ แต่ขอบอกไว้ก่อนนะครับว่านี่เป็นเพียงความคิดเห็นและความชอบส่วนตัวของผมเท่านั้น และจะมีใครกันบ้างนะ เชิญรับชมได้เลยครับ แอนโทนี โทนี่ พรินซ์ หรือที่เรารู้จักกันในชื่อเกโทนี่นั่นแหละครับ เขาเป็นตัวละครรองใน gta ภาคที่ สี่ และ The Lost and the Damned แต่เมื่อถึง ดี แอล ซี หลักของเขาอย่าง The Ballad of Gay Tony เขาก็เป็นหนึ่งในตัวเอกของเกมเลยล่ะครับ ก็แน่ละครับ ดูจากชื่อ ดี แอล ซี ก็น่าจะรู้แล้วแหละ ทางเรื่องราวก็จะวนอยู่กับเขาตลอดเลยครับ แต่ไม่จบเท่านั้นนะ เขายังปรากฏตัวเป็นตัวละครรับเชิญใน gta Online ในอัปเดต Patch After Hour เพื่อนๆน่าจะจำเขาได้นะ โทนี่นั้นเป็นผู้ประกอบการไนท์คลับครับ เจ้าของไนท์คลับนะ ที่ Liberty City รวมถึงเจ้าของ m i s o n e t เก้า และ Hercules ครับ ในปี สองพันสิบแปด โทนี่ได้ขยายกิจการของเขาครับ ไปยังลอสซานโตสและซานแอนเดรียส แต่ที่พูดมาทั้งหมดก็คือเจ๊งครับ พี่แกเปิดคลับไหนก็เจ๊งยับทุกอันเลย ก็ <laughs> นี่มันโทนี่หรือป่าเมฟวะเนี่ย แต่ที่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่าตัวแกเองด้วยล่ะครับ จากการเลี่ยงภาษีและกิจการที่ดูเหมือนจะเปิดกว้างทางเพศมากไปหน่อย สุดท้ายแกก็ติดโคเคนและยาแก้ปวดครับ เป็นผลให้แกต้องระเห็จระเหินไปหลายที่ต่างๆ เพื่อที่จะหนีหนี้ครับ ที่แกนั้นไปกู้มาจากพวกมาเฟียเอาไว้เยอะมากๆ ในช่วงที่เศรษฐกิจตกต่ำในปี สองพันสาม และคลับอย่าง Hercules and Maisonette ที่ผมกล่าวไปก็โดนเล่นเรื่องรายได้ต่ำกว่าเกณฑ์ หรือพูดง่ายๆก็คือเลี่ยงภาษีนั่นแหละครับเพื่อนๆ แกเลยหนีแบบสุดชีวิตเลยครับ นับว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่มีเสน่ห์มากสำหรับเขานะ เกโทนี่ คนที่สองครับ ทอมมี่ เวอร์เซติ ต้องบอกเลยครับว่าเขานั้นเป็นหนึ่งในลูกรักของใครหลายๆคนที่เคยเล่น gta มาอย่างยาวนานเลยแหละ จำได้ว่าผมเองก็เล่นภาค Vice City ไปเยอะมากๆ เหมือนกันในช่วงนั้นแหละนะ จำได้เหมือนกันว่าทอมมี่เป็นตัวเอกคนแรกเลยนะ ที่มีเสียงพากย์ โดยทอมมี่ของเรานั้นได้ให้เสียงพากย์โดยนักแสดงภาพยนตร์ผู้ล่วงลับไปแล้ว อย่างคุณเร ริออตตา ทอมมี่นั้นเป็นอดีตสมาชิกของ Forelli Family ครับใน Liberty City นั่นเอง ซึ่งหลังจากได้รับการปล่อยตัวออกจากคุก หลังจากที่เขาติดคุกมายาวนานถึง สิบห้า ปี เขาก็ถูกส่งตัวไปที่ Vice City ครับ เพื่อดูแลข้อตกลงการค้ายาเสพติดรายใหญ่กับ Vance Brother แต่เมื่อไปถึงที่นั่นมันก็ไม่ได้ราบรื่นอย่างนั้นครับ ทอมมี่ของเรานั้นถูกซุ่มโจมตี ส่งผลให้ทั้งยา แล้วก็เงินหายไปหมดเลยครับเพื่อนๆ ทอมมี่นั้นเริ่มค้นหาผู้ที่อยู่เบื้องหลังการโจมตีนี้ โดยทำงานให้กับบุคคลสำคัญต่างๆในโลกของอาชญากรของ Vice City เพื่อเป็นการแลกหาคำตอบ ก็จะประมาณนี้เนาะ โดยต้องขอบอกเลยครับว่าทอมมี่ของเรานั้นเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่คนรักมากเช่นกัน ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะ จึงไม่แปลกใจว่าทำไมผมจึงใส่เขาลงมาในนี้ คือเขามีเสน่ห์แบบโอ s สกูลครับ หากเพื่อนๆคนไหนเคยดูหนังเรื่อง Scarface ที่แสดงโดยปู่อัลปาชิโนน่าจะคุ้นๆว่าคล้ายๆกับทอมมี่ใช่แล้วครับ แรงบันดาลใจของทีมงานในการรังสรรค์ตัวละครทอมมี่เวอร์เซติมาจากโทนี่มอนทาน่าที่ปู่อัลปาชิโนแสดงเอาไว้ครับ ผมถึงบอกไงครับว่าโคตรเท่
We walk into the bank, we wave the gun around, and leave very rich men.
คนที่สาม Officer Frank Tenpenny แหม จะขาดเขาคนนี้ไปได้อย่างไรกันใช่ไหมล่ะครับ หน้าเฮียซามูเอล แอล แจ็กสันพร้อมกับวลีเด็ดประจำตัวลอยขึ้นมาเลยล่ะครับ เจ้าหน้าที่ของกรมตำรวจลอสซานโตสหรือว่า แอล เอส พี ดี เทนพนีพร้อมกับจิมมี่ เฮอร์นันเดส และเอ็ดดี้ พูสกี้ รวมกันเป็นหน่วย ซี อาร์ เอ เอช เอช หรือว่าหน่วย Crash นะครับ ซึ่งย่อมาจากหน่วยทรัพยากรชุมชนต่อต้านอันธพาลที่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครนั้นจะเป็นภัยกว่ากันเนาะ <laughs> แซวเล่นครับเพื่อนๆ แม้ว่าทั้งเทนเพนนีแล้วก็หน่วย Crash ของเขานั้นจะอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจธรรมดา แต่เทนเพนนีและตำรวจคนอื่นๆก็เป็นตำรวจที่ทุจริตเป็นอย่างมากครับ พวกเขาใช้ความรู้เกี่ยวกับชาวแก๊งที่พวกเขามี บีบบังคับให้พวกชาวแก๊งนั้นยอมจำนน และส่งผลกำไรบางส่วนให้กับพวกเขาที่เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ <laughs> ส่งตรงนะครับ ส่งตรงนั่นแหละครับ และการกระทำอันโหดร้ายของตำรวจต่อผู้คนที่อยู่เนืองๆ ทำให้พวกเขานั้นก็แทบไม่ต่างจากแก๊งสเตอร์ที่มีอำนาจบังคับใช้กฎหมายอยู่เบื้องหลังนั่นเอง และเจ้าหน้าที่เทมพานีนะครับ ก็ให้เสียงโดยนักแสดงชื่อดังอย่าง ซามูเอล แอล แจ็กสัน หรือนิกฟิวรี่ใน Avenger ของ Marvel นั่นเองครับ
Time to dig, Carl.
คนที่สี่ครับ จอห์นนี่ เครบิส โจนาธาน จอห์นนี่ เครบิส ผู้ที่ผมนั้นเห็นใจเขาจริงๆนะเพื่อนๆ เป็นทั้งตัวแบกของ The Gang เป็นคนที่ซื่อสัตย์ต่อความรัก แต่ก็อย่างที่เรารู้ๆกันเลยครับ ถือว่าเป็นยอดชายนายอาภัพก็แล้วกันครับ เขาปรากฏตัวเป็นตัวประกอบใน gta สี่ และ The Ballad of Gay Tony แต่เป็นตัวเอกใน The Lost and the Damned ที่ทั้งเท่แล้วก็แบก The Gang มากๆครับ ทั้งยังโผล่มาเป็นตัวประกอบสุดอาภัพใน gta ภาคที่ห้า ก็ ที่เพื่อนๆรู้นั่นแหละครับ นอกจากนี้จอห์นนี่ก็ยังถูกกล่าวถึงใน GTA Online ด้วยครับผม จอห์นนี่นั้นเคยเป็นรองหัวหน้ากลุ่มของ The Lost เอ็ม ซี โดยในภาคที่ สี่ นะครับ ใน ดี แอล ซี The Lost and the Damned เขาได้ดำรงตำแหน่งรักษาการแทนหัวหน้านะครับ ในขณะที่หัวหน้าแก๊งอย่างบิลลี่เกรย์นั้นถูกจับกุมในปี สองพันแปด จอห์นนี่ก็ยังคงรักษาความสงบระหว่าง The Lost และแก๊งคู่แข่งอย่าง The Angel of Death ที่เคยตีกันมาตลอดในอดีต อย่างที่ผมบอกครับว่าจอห์นนี่นั้นคือ The Back ของแก๊งอย่างแท้จริง จนกระทั่งไอ้เจ้าบิลลี่นั้นกลับมา แล้วก็กลับมาทำให้ทุกอย่างนั้นยุ่งเหยิงไปหมดครับ ภายในปี สองพันสิบสาม เหตุการณ์ gta ภาคที่ ห้า จอห์นนี่และสมาชิกที่เหลือของ The Lost ก็ได้ย้ายไปอยู่ที่ Sandy Shore Blaine County ใช่ละครับ แถวบ้านอีตาเทเวอร์นั่นแหละ ซึ่งแก๊งที่เหลือจากเหตุการณ์ใหญ่ของ The Lost and the Damned ก็ได้จอห์นนี่ดูแลเป็นอย่างดีเลย และถูกสร้างใหม่อย่างแข็งแกร่ง และเติบโตอย่างรวดเร็ว โดยชาวแก๊งได้เข้าไปร่วมสานสัมพันธ์ทางธุรกิจกับเทรเวอร์ฟิลิปครับ อย่างไรก็ตามนะ ไอการร่วมมือครั้งนี้ก็สิ้นสุดลงหลังจากที่จอห์นนี่ของเรานั้น ถูกสังหารโดยเทรเวอร์เมื่อต้องเผชิญหน้ากับเขาที่ไปมีอะไรกับแอชลีย์บัตเลอร์อดีตแฟนสาวของจอห์นนี่นั่นเองครับ คือ อย่างที่ผมบอกครับว่าปั้นกูเป็นตัวเอกภาคก่อน เพื่อให้ตัวเอกภาคใหม่อย่างไอ้เทรเวอร์นั้นฆ่าด้วยส้นตีน แม่ร็อกสตาร์นายใจร้ายมาก ไหนๆผมก็พูดถึงเทรเวอร์ไปแล้ว งั้นขอน้อมนำไอ้เจ้าหมอเนี่ย กลับมาพูดถึงกันอีกสักหน่อยกันแล้วกัน จริงๆแล้วตัวละครนี้นะครับ มีอะไรให้ค้นหาเยอะมากๆเลย เขาอาจจะดูเหมือนโหด เถื่อน หยาบคาย ไร้ความปราณี แต่จริงๆแล้วจิตใจของเขาเปราะบางเอามากๆเลยนะ เทรเวอร์ ฟิลิปนะครับ เป็นชาวแคนาดา ที่ตั้งถิ่นฐานอาศัยอยู่ในแถบชายแดนระหว่างประเทศสหรัฐและแคนาดา แต่เอาตรงๆนะครับ เทรเวอร์แกค่อนข้างอายในสายเลือดแคนาเดียนครับ และจะโกรธมากถ้าหากใครแซวเรื่องชาติพันธุ์หรือว่าสำเนียงแคนาเดียนของเขาอีกด้วย โดยช่วงเวลาวัยเด็กของเทรเวอร์นั้นก็ไม่ค่อยต่างจากเพื่อนรักอย่างไมเคิลสักเท่าไหร่ครับ คือพ่อแม่น่ะเลี้ยงดูเทรเวอร์แบบทิ้งๆขว้างๆเลยแหละ พ่อมักจะตบตีทำร้ายร่างกายเขาเสมอ ส่วนแม่ก็มองว่าเขานั้นเป็นเด็กที่ไร้ประโยชน์ แล้วสั่งให้เขาทำงานบ้านอย่างเดียว นอกจากนี้เทรเวอร์นั้นก็อาจจะติดยาเสพติดครับ อย่างเดลูดามอร์อย่างรุนแรง หากอ้างอิงจาก mission มิสซิสฟิลิปที่เรานั้นได้เห็นกันในฉากนั้นนะ โดยตลอดทั้งเกมเราจะได้เห็นเทรเวอร์นั้นทำอะไรต่างๆได้อย่างสุดโต่งและบ้าพลังมาก แต่เอาจริงๆนะครับ แกก็เป็นคนที่รักเพื่อนฝูงไม่น้อยเลย แถมเวลาซีเรียสจริงๆ แกก็เป็นคนที่พึ่งพาได้ไม่น้อยไปกว่าตัวเอกคนอื่นๆที่ผมกล่าวมาในข้างต้นเลยนะครับ ดังนั้นแล้วเขาจึงมีเสน่ห์อย่างน่าอัศจรรย์เลย เอาพอสังเขปแต่เท่านี้ดีกว่าครับ เพราะเรื่องราวของเขานั้นเยอะมาก แต่ถ้าเพื่อนๆอยากฟังก็สามารถบอกเราที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะ
I don't want your tips. I want you to shut the fuck up!
คนที่ หก Big Smoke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  <laughs> Marvin Harris หรือว่า Big Smoke เป็นหนึ่งในตัวละครที่จะยืนเคียงข้างคุณ และต่อสู้จนตัวตายเพื่อปกป้องถนนโกลฟ อย่างน้อยนั่นก็คือสิ่งที่ไอ้เจ้าหมอเนี่ย ดูเหมือนจะเป็นในตอนเริ่มต้นเกม gta ภาค San Andreas แล้วเนาะ จริงๆ มันก็นับได้ว่าเป็นความเจ็บปวดเหมือนกันนะครับ ที่รู้ว่า Big Smoke คือหนึ่งในตัวการหรือว่าตัวร้ายหลักเลยแหละ ที่เป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญต่อการตายของแม่ ซี เจ ครับ นึกแล้วก็แค้นไอ้หมอนี่จริงๆนะเนี่ย แต่สิ่งที่แย่กว่านั้นก็คือเวลาเราเล่นในเกมครับ เราจะเห็นว่าตัวเกมนั้นคอยบอกเราเป็นในว่า Big Smoke นั้นเป็นคนเลวตลอดมา แต่เราเองนั่นแหละครับเพื่อนๆ ที่ไม่คิดหรือว่าไม่ทันสังเกตดีๆ คือบทเกมเองมันจะดีงามมากไปถึงไหนครับเนี่ย Rockstar North ที่เป็นทีมเขียนบทและใส่ใจใน detail รายละเอียดเล็กๆ เป็นอย่างมากเลยครับ เพราะฉะนั้นคงไม่แปลกใช่ไหมล่ะครับที่ Big Smoke นั้นจะเป็นหนึ่งในตัวละครที่มีเสน่ห์อย่างเหลือล้นเลยแหละ แถมเขายังมีประโยคทองหลายท่อนเลย Big Smoke นั้นเป็นสมาชิกระดับสูงของ Grove Street Family ครับ ซึ่งต่อมาได้แปลพักไปอยู่กับ Ballas และทำข้อตกลงกับ Los Santos Vagos และ Russian Mafia ที่ในที่สุดแล้วเขาก็กลายเป็นอาชญากรที่มีอำนาจมากที่สุดใน Los Santos ครับ ก็ประมาณนี้เนาะ
I don't give a fuck. Fuck the whole world. What happened to you, man? Man, what the fuck do you care?
และคนที่ เจ็ด ของเราก็ดำเนินมาถึงสักทีครับนิโก้เบลลิกของเรานั่นเองครับหนึ่งในตัวละครที่ผมนั้นรักมากที่สุด เพราะภาค สี่ เป็นภาคที่ผมนั้นชอบมากที่สุดด้วยนิโก้นั้นแตกต่างจากตัวละครในโลกอาชญากรรม gta ทุกตัวเลยครับ เขาไม่ได้เลวแต่กำเนิด เขาเป็นเพียงชายคนหนึ่งที่มีอดีตที่ต้องการสะสางเมื่อจบเรื่องจบราว เขาก็แค่อยากอยู่อย่างสงบไม่เกี่ยวข้องกับใครในสายอาชญากรรมอีก พูดง่ายๆนะครับ ก็คือเขาอยากจะใช้ชีวิตเรียบง่าย มีครอบครัวแตกต่างจากคนอื่นๆในโลกของ gta ที่ต้องการอำนาจ เงิน สิ่งสมมุติทุกอย่างบนโลกใบนี้ แต่นิโก้ต้องการแค่ล้างแค้นเท่านั้นครับ นิโก้นั้นเติบโตในยูโกสลาเวียครับ ซึ่งเขานั้นได้ต่อสู้ในสงครามยูโกสลาเวียต่อมาทำงานให้กับองค์กรอาชญากรรมในฐานะมือปืนรับจ้างใน Liberty City นับตั้งแต่สิ้นสุดสงครามลง เป้าหมายหลักในชีวิตของนิโก้คือการค้นหาและฆ่า ฟลอเรียนส์ คลาวิก หรือดราโกเบลวิก เพราะหนึ่งในนั้นทรยศต่อหน่วยทหารของเขาในช่วงสงคราม และเกือบฆ่าเขา คือถ้านิโก้ตายก็คงจะไม่เป็นไรครับ แต่ว่าคนในหน่วยของเขาน่ะไม่รอดเลย เขาจึงเจ็บแค้นใจมากๆครับ จึงเป็นแรงผลักดันสูงสุดของนิโก้เลยผมถึงบอกไงล่ะครับว่านิโก้น่ะแตกต่างจากคนอื่นๆในซีรีส์ที่มีจุดมุ่งหมายในชีวิตที่ต้องการทำให้สำเร็จนั่นแหละครับผม และก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ เจ็ด ตัวละครที่มีเสน่ห์มากที่สุดในซีรีส์ gta อย่างที่ผมบอกไปเลยครับว่านี่เป็นเพียงความชอบและความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้น หากมีตัวละครตัวไหนที่เพื่อนๆชื่นชอบ ก็สามารถคอมเมนต์คุยกันได้ที่ใต้วิดีโอนะครับ และหากเพื่อนๆชอบผลงานของพวกเราก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ วันนี้พวกเรา Lucky Republic ก็ขอตัวลาไปก่อน ขอให้โชคดีจงสถิตแก่ทุกท่าน May the Lucky be with you สวัสดีครับ
Asshole! My brother, my scooter brother! Well, I guess that'll teach you.